สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle วันนี้แพนจะดูดวง random นะคะ ว่าสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ ในเรื่องของความรักน่ะ เขาคนนั้นน่ะ คนที่ใช่ของคุณน่ะ จะต้องรออีกนานไหม กว่าจะได้เจอ คนที่ใช่จริงๆอ่ะ คนที่จะ อยู่กันไปยันแก่ยันเฒ่าอ่ะ คนคนนั้นน่ะ มีจริงไหม นะ ในความหมายก็คือบางคู่บางคนอาจจะคาดหวัง แล้วก็รอคอย แม้กระทั่งสิ่งที่ดิวอยู่เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะใช่หรือเปล่า ใช่คนที่ เป็นตัวจริงหรือเปล่า ประมาณนี้นะ ก็ลองฟังดูนะคะ คุณน่ะผ่านเรื่องเจ็บปวด เรื่องเสียใจอ่ะมาเยอะ บางครั้งก็รู้สึกไม่อยากที่จะมีใครแล้วในชีวิตเนี้ยนะ คล้ายๆกับว่ามันไม่เป็นไปอย่างหวังอ่ะ และกาลเวลาในแต่ละวันมันก็รวดเร็วซะเหลือเกิน คุณทำงาน รักตัวเอง ดูแลครอบครัวอะไรอ่ะ มาเป็นอย่างดี แต่พอมีความรักทีไรพับพา ทำไมมันถึงจะต้องผิดหวังตลอด ทั้งๆที่ไม่เคยที่จะทำอะไรผิดเลยอ่ะ แม้กระทั่งในเรื่องของ การที่จะไปเป็น คนที่ ทำผิดในเรื่องความรัก ในรูปแบบไหนก็เถอะก็ไม่เคยคิดแบบนั้น รักแต่ความถูกต้องมาตลอด แต่สิ่งนั้นไม่เคยตอบแทนคุณเลยอ่ะ มีแต่เรื่องที่ บางครั้งอ่ะคุยกันอยู่ดีๆ คบกันอยู่ดีๆ ก็หายไป หายไปเป็นแบบกระทันหัน ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จะแก้ยังไง ไม่รู้ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่คุณตอบไม่เคยได้สักครั้งหนึ่ง ในชีวิตเป็นแบบนี้มาโดยตลอด มีคนชอบ มีคนรัก แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน แล้วก็จะต้องทำให้คุณผิดหวังเสียใจเสมอๆ คุณก็มองว่า หรือว่าชีวิตนี้ชาตินี้เนี่ย ฉันเกิดมาเพื่อจะต้องอยู่คนเดียว แล้วก็จะต้อง เป็นแบบเนี้ยไปตลอด บางครั้งก็รู้สึกน้อยใจกับโชคชะตานะ ว่า คนเราอ่ะทุกคนอ่ะก็อยากมีคู่ อยากมีความรัก อยากมีครอบครัว อยากมีลูกน้อยๆไว้ดูแลอะไรอย่างเงี้ย แต่ มันเลือกไม่ได้อ่ะ กับสิ่งที่ไปเจออ่ะ มันไม่เคยลงตัวเลยอ่ะ นะ คุณก็ทุกวันนี้ อาจจะได้หันหลังให้กับความรักแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามอ่ะ สำหรับ คนอื่นทั่วๆไป แต่สำหรับคุณน่ะ มันก็ยังสวยงาม <laughs> แต่มันไม่เคยปรากฏในชีวิตคุณเลยไง ก็ได้แต่ ทำดีในแต่ละวันไป มีหน้าที่อะไรก็ทำไป รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบครอบครัว หน้าที่การงาน คุณเป็นคนที่รักความถูกต้องมากๆอ่ะ คือคล้ายๆกับว่าอะไรที่ผิดอ่ะ คุณจะไม่แตะต้องและคุณจะไม่ทำ แล้วก็ยึดมั่นในความเป็นตัวตน ความเป็นตัวตนของคุณคืออะไร คือคุณอาจจะดูนิ่งในบางครั้งบางคราว แต่บางครั้งคุณก็ดูสนุกสนาน แต่ในชีวิตของคุณน่ะมีขอบเขต ว่าอนาคตคุณจะทำอย่างไรต่อไปในอีก 1 ปีข้างหน้า 2 ปีข้างหน้า หรือยาวๆต่อไป แล้วก็บางครั้งคิดแล้วก็รู้สึกเวิ้งว้างนะ เพราะอะไร ในนั้นมันไม่มีใครให้วางแผนไง 1 ไม่มีเรื่องคู่ 2 ไม่มีเรื่องลูกให้ต้องวางแผน มีแต่ตัวเองนี่แหละที่จะนับวันที่จะอายุมากขึ้นไหม แล้วก็จะต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงให้ดี อย่าได้เป็นอะไร เดี๋ยวเป็นภาระสำหรับคนข้างหลัง แล้วก็ยังไม่รู้เลยคนข้างหลังจากคุณเนี่ยจะเป็นใครที่จะดูแล คิดไปคิดมาโอ้โหไม่ไหวแล้ว ปวดหัวเหลือเกิน ปวดหัวไม่พอแอบแนวเป็นแบบกลัวๆด้วยอ่ะ เพราะรู้สึกว่าชีวิตคุณอ่ะ มันดูเวิ้งว้างยังไงไม่รู้นะ แต่พอนึกขึ้นได้อีกทีหนึ่ง เฮ้ย มันก็ไม่เป็นไรนี่ คนอื่นเยอะแยะเลยที่เขาก็ยังไม่มีใคร หรือเขาเคยมีแล้ว แล้วเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สูตรตายตัวนี่ ที่ว่าการที่เรายังไม่มีใครแล้วเราจะต้องอยู่คนเดียวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดูแล้วรันทดขนาดนั้น เนี่ย พอคุณคิดได้แบบนั้น คุณก็เปลี่ยนใหม่ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ชั่วโมงนี้จะต้องทำงานเก็บเงินก่อน นั่นแหละ นั่นแหละ คือสิ่งที่สำคัญ ถ้าไม่มีเงินอันเนี้ยน่ากลัว <laughs> เพราะตอนนี้ทำไม ยังทำได้ ยังมีแรง ยังมีกำลัง ต้องทำก่อน ถ้าไม่มีเงินนี่สิ บั้นปลายอันเนี้ยน่ากลัวแน่ นี่คือสิ่งที่คุณคิด แล้วคุณก็ไม่ได้กลับมาหวนนึกไอ้เรื่องความรักอะไรเนี่ยสักเท่าไหร่ แต่เวลาดูสื่อโซเชียลหรืออะไร หรือเห็นเพื่อนที่เขาแต่งงานก็แอบนึกอีกแล้วแบบ ทำไมมัน perfect แบบนี้ ทำไมมันดีแบบนี้ เนี่ยคุณก็คิด แต่มันเข้าใจว่าคุณอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่มากกว่า ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีคู่นะ เพราะที่ผ่านมา Devil คุณน่าจะเจอพลังงานของความรักที่เป็นคู่กรรม หรือเป็นคนที่คุณจะต้อง ผ่านจุดเนี้ยจะต้องใช้เวลาตรงเนี้ย เพื่อ ทำภารกิจที่ค้างค้างไม่ว่าจะเป็นกรรมเก่าหรืออะไรกับ คนในอดีตอดีตชาติอะไรก็แล้วแต่ที่ล่วงเกินกันมา แล้วก็ตามติดกันมาเนี่ย มันเป็นแบบนี้ไง ซึ่งมันเป็นคำถามที่อยู่ในหัวคุณโดยตลอดว่าทำไมชีวิตฉันจะต้องเจอแต่อะไรแบบเนี้ย อยู่ดีๆแล้วก็ออกไป ก็ไม่ได้ทะเลาะ แต่ก็ ไม่คิดที่จะจริงจังอยู่กับคุณเลยอ่ะ คุณไม่ดีตรงไหนเหรอ การศึกษาเหรอ รูปร่างหน้าตา นิสัยเหรอ หรืออะไร หรืออายุ ก็ไม่น่าจะใช่ เคยทำอะไรดราม่าใส่เขาไหม ก็ไม่เคย ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่า เหตุและปัจจัยมันเป็นแบบนั้นที่มาที่ไป ศีลอาจจะไม่เสมอกัน หรือบุญทำมาร่วมกัน แค่นั้น มีแค่นั้นก็คือแค่นั้น เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ย กับเวลาที่เหลือ <laughs> ต้องใช้ให้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ทำงานให้เต็มที่ อยากไปไหนไป เพราะอะไร เป็นการเปิดโลกกว้าง คุณจะได้เจอในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ดีของชีวิต ต้องใช้ชีวิตในลักษณะที่อย่ารอคอย กับความสุขข้างหน้า แต่จะต้องใช้ความสุขตรงเนี้ยให้เต็มที่ ใช้ชีวิตตรงเนี้ยให้เต็มที่ มันก็จะเป็นความสุขในวันข้างหน้า ซึ่งคุณไม่ต้องรอคอยเลย Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่มีคุณค่ากับตัวเองนะ ตรงนี้สลับกับฝั่งเอาได้นะ เป็นผู้ชายก็ได้ เป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นเพศไหนก็ได้ คุณมีคุณค่าในลักษณะที่ว่า ตอนนี้เลย ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับอะไรเนี่ย มันมีทิศทางของความเจริญ ทิศทางของความก้าวหน้า รวมทั้งมีคนน่ะ ชอบคุณเยอะนะ แต่บางครั้งเนี่ยลักษณะแบบเนี้ย เขาก็ไม่กล้าไง ด้วย ราศีไหม ออร่า แล้วก็อะไรหลายอย่างของคุณอะ มันก็เป็นการที่คัดสรรคนที่จะเข้ามาด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้ว โดยที่คุณอาจไม่ได้ว่าจะวางตัวขนาดนั้น แต่เขาเรียกว่าไง อยู่ในจุดที่คนที่จะเข้าหาคุณได้น่ะ มันจะต้องเป็นคนที่ ใกล้เคียงกันแบบนั้น คนคนนั้นน่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอนะ แต่กว่าคุณจะได้เจอ คุณจะต้องผ่านความทุกข์ใจ ความเสียใจ ในเรื่องความรักอะ นานับไม่ถ้วน นานับครั้ง ไม่ถ้วนนั่นแหละ แล้วคุณจะได้เจอคนที่ใช่ เขาอาจจะมาช้า ในวันที่ตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้คิดในเรื่องความรักแล้ว คนคนนี้ที่เห็นนะ ลักษณะ เป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะ อาจจะเป็นชาวธาตุลม ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้ เขาก็เคยผ่านเรื่องเจ็บปวดเสียใจมา แต่เขาก็ไม่ค่อยได้ ใช้เวลากับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ เพราะเวลาของเขาส่วนมาก หนึ่งเลย ชอบอยู่กับตัวเอง สอง ร่ำเรียนศึกษา ทำงานโฟกัสในเรื่องพวกนี้ แล้วก็ในเรื่องของปรัชญา ในเรื่องของพระพุทธศาสนา เขามีความสุขกับตัวเอง ในรูปแบบที่สุขจริงๆ เขาไม่ได้สุขแบบ ต้องการที่จะใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อให้ได้เจอคนที่ใช่ แต่เขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วอะ วันที่คุณเคยร้องขออะจำได้ใช่ไหม ขอให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็เถอะ ขอให้เข้ามาและจริงจังจริงใจ ใช้ชีวิตอยู่กับคุณ ตราบ ไปยันแก่ยันเฒ่าอะไรพวกเนี้ย ในวันที่คุณจบกับเรื่องต่างๆนั่นน่ะ มันเป็นในคราวเคราะห์ในคราวที่คุณน่ะ จะต้องผ่านตรงนั้นโดยที่มันจะต้องเป็นแบบนั้นน่ะ ขัดขืนไม่ได้พูดง่ายๆ ต่อให้เราอ่ะจะไม่อยากให้เกิดบางอย่างมันก็จำเป็นจะต้องเกิด ในเมื่อมันเกิดแล้วมันก็จะดับ พอมันดับไปสิ่งใหม่ก็จะเกิดตามขึ้นมา เขาอาจจะเป็นคนที่ดูภายนอกเนี่ยจะพอๆกับคุณเลย ไม่ส่งอารมณ์ ไม่ส่งความรู้สึก แต่มองแล้วมีความรู้สึกขลัง มีความรู้สึกหนักแน่นอยู่ในนั้น เป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิต แล้วก็ บุคลิกเนี่ย ผู้บริหารเจ้าของกิจการได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือเคยใช้ชีวิตอยู่ต่างชาติมาก่อน ต่างที่ต่างถิ่น แล้วก็มาเจอกันกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็เถอะนะ ซึ่งตอนนั้นน่ะตัวคุณอาจจะรู้สึก ขยาดกับความรักไปแล้วอะ แล้วก็ไม่อยากที่จะสัมผัสอีก เพราะไง มันดีแหละเวลามีคนเข้ามา มันดีแหละที่เวลาได้คุยกันในรูปแบบของความรักอะ เพราะความรักสำหรับคุณอะมันก็คือสิ่งสวยงาม แต่คุณก็ไม่ได้มั่นใจว่ามันจะประสบความสำเร็จ คือ ไม่ใช่ว่าลืมอดีตไม่ได้นะ แต่ มันเป็นอะไรที่ซ้ำๆย้ำๆเห็นไหม และมันก็พอมาเจอมันก็จะมีความกังวลใจอยู่เบาๆว่ามันอาจจะต้องเป็นเช่นนั้น นี่ไงไพ่6ถ้วยกลับหัว มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ คุณต้องเปิดใจ จะไม่เหมือนเดิม จะไม่เหมือนแบบเดิมที่คุณเคยเจอมา ที่จิตใจของคุณน่ะจะต้องเสียอกเสียใจขนาดนั้นน่ะ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่คุณน่ะเคยร้องขอเอาไว้ ด้วยความที่คุณน่ะหนักแน่นแล้วก็อดทนมาโดยตลอดเป็นคนดี ไม่เคยคิดทำอะไรผิดนั่นแหละ เลยทำให้คุณน่ะ จะได้รับสิ่งเนี้ย เขาอาจจะมาในรูปแบบของคนคุยเพื่อนลูกค้า หรือกัลยาณมิตรก็ได้นะ แรกๆเนี่ยจะศึกษาดูใจกันก่อน หรือพูดคุยกันให้ได้เรียนรู้นะ คนคนนี้เนี่ยถ้าคุณเจอเนี่ยเซนส์คุณจะมีความรู้สึกคลับคล้ายคลับคา หน้าตา เหมือนจะคุ้นเคย แต่ก็ไม่คุ้นเคย แล้วเขาคนนี้จะเป็นคนที่ เอาเป็นว่าโสดละกัน โสดในรูปแบบไหนก็ได้ แต่โสด โสดแล้วก็ได้อย่างนี้ จะได้เข้าใจ ตอนนั้นน่ะ ตัวคุณน่ะจะอยู่ในจุดที่การงานน่ะ success มาก ชีวิตน่ะดีมาก อยู่คนเดียวก็ได้ ไม่มีใครก็ได้ ไม่ได้ประชด แต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆ <laughs> แล้วเขาก็จะเห็นคุณ เขาจะมีความรู้สึกว่า คนคนนี้ดูดีจังเลย คนคนนี้ทำไม ดูใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่งตัวเรียบง่าย แต่ทำไมดูมีเสน่ห์ แล้วก็รู้สึกว่า มีอะไรเชื่อมโยงกันบางอย่าง คุณและเขา จะมีพลังงานบางอย่าง ซึ่งรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ตัวเขาอะจะ มีความประทับใจในตัวคุณ แต่ตัวคุณตอนนั้นน่ะ ยังไม่ได้ประทับใจอะไรเขา เพราะคุณมองว่าถ้าประทับใจแล้ว เดี๋ยวก็เหมือนเดิมอีก ก็ยังคงคิดแบบนั้น แต่ขอให้เปลี่ยนใหม่นะ ให้มั่นใจได้ว่าสิ่งที่คุณจะได้รับ ต่อจากเนี้ย ในทุกๆเรื่องการเงินการงานความรักหน้าที่การงาน คุณ ดวงคุณเปิดแล้ว คุณจะได้เจอในสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะสม คุณสมควรที่จะได้รับแล้วแหละ เพราะที่ผ่านมา จนคุณอยู่ได้ถึงทุกวันเนี้ย อยู่ได้เป็นแบบเป็นหนึ่งอะ เป็นหนึ่งนั่นหมายถึง จะท้อจะแท้จะร้องไห้กี่พันครั้ง คุณก็ยังทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่ออนาคต ทำเพื่อตัวเอง ไม่เคยท้อแล้วก็เป็นภาระเป็นปัญหา ให้กับใครเลยอะ เพียงแต่คุณหยุดที่จะรักษาแผลใจ มานานมากจนไม่มีใครเนี่ย เพราะคุณมองว่า คุณต้องการที่จะให้จิตใจคุณน่ะเต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ เต็มเปี่ยมไปด้วย แรงและก็ passion เป็นหัวใจที่เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็ทำได้ ในวันที่คุณปฏิเสธ กับ อะไรที่ไม่ใช่แบบที่ไม่นอยแล้วไง แล้วเขาคนนี้นะ เป็นคนที่โปรเจกต์งานเยอะ มีตัวเลือกเยอะ มีคนชอบเยอะ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าจะเปิดใจให้กับใครง่ายๆ ในมุมที่เขามองคุณ เขามองว่า ชีวิตคุณน่ะ เป็นคนที่ เก่งในเรื่องงาน นั่นแสดงว่าเขามองในอนาคต หากคุณและเขาเนี่ยได้คบกันเนี่ย อย่างน้อยๆอ่ะความรักเนี่ย มันจะมีความหนักแน่น คือยังไงอ่ะ ถ้ามองในลักษณะที่เป็นความรักล้วนเนี่ย แล้วก็เรื่องงานเนี่ย เป็นเรื่องรองเนี่ย นั่นแสดงว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีในเรื่องของเวลา เรื่องดราม่า เรื่องที่คุยกันแล้วไม่รู้เรื่อง เพราะอีกคนหนึ่งก็จะยุ่งแต่เรื่องงาน อีกคนหนึ่งก็ต้องการเวลา ก็ในเมื่อเขาเป็นคนที่ตั้งแต่แรกใช่ไหม เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ชอบสร้างสรรค์ผลงาน ชอบเรียนหนังสือ ชอบวิจัยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องหาคนที่คล้ายๆแนวคิดเดียวกัน อุดมการณ์เดียวกัน ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน ซึ่งเขาก็ไม่ได้มี pattern ขนาดนั้น แต่ในใจเขาอะ เขาเป็นแบบนั้น แล้วพอมาเจอคุณเนี่ย ในรูปแบบเนี้ย เขาก็มองว่า โอ้ อันเนี้ยน่าจะเป็นได้นะ ในแนวเพื่อน ในแนวแฟน ในแนวพี่น้อง ในแนวคนรัก เป็นได้ทุกอย่าง แล้วก็เป็นที่ปรึกษา แล้วเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของความระมัดระวังพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เขาอะจะเปิดใจให้กับใคร หรือการที่เขาจะเข้าหาคุณน่ะ เขาจะต้องผ่านกระบวนการคิดด้วยเช่นกัน คนทั้งสองคนเนี่ยจะมีความรักครั้งใหม่เนี่ยอย่างระมัดระวัง เขาอาจจะไม่ค่อยผิดหวังในชีวิตในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ เพราะเขาไม่ได้สนใจตั้งแต่แรก ส่วนตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาตั้งแต่แรก แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะ แต่ก็ผิดหวังเยอะจากคนที่ไม่จริงจัง หรือคนที่ไม่ใช่คู่อ่ะ นั่นแหละเลยทำให้ตัวเขาไม่เคยที่จะมีในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกแย่ๆในความรัก เพราะเขายังไม่เคยสัมผัส หรือบางคนอาจจะสัมผัสแล้ว แต่มันไม่ได้มากมายอะไร เขาก็ไม่ได้ติดอกติดใจขนาดนั้น เพราะเวลาของเขาส่วนใหญ่บอกแล้วไง เรื่องงาน เรื่องที่เป็นประโยชน์น่ะ แล้วเนี่ย ตอนที่เจอกันคุณอาจจะสับสน คุณอาจจะมองว่า จะใช่เหรอ <laughs> ก็ยังสงสัย จะใช่เหรอ ฉันคงจะไม่เจ็บอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะถ้าเจ็บอีกฉันคงไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้กระดูกกระเดี่ยวขาเขอก็เริ่มที่จะไม่มีแรงแล้วนะ <laughs> โอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุณถนอมจิตใจมานาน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  ถ้วยเนี่ยก็สวยสวย จิตใจก็งามงามนะ อยู่แบบเหงาเหงา แต่ก็มีคุณค่าเหลือเกิน บอกได้เลย ว่าถ้าเขาคนนี้ได้ดีลกับคุณ หรือได้คบกันอ่ะ เขาจะเป็นคนที่โชคดีนะ เพราะคุณเป็นคนที่ดีอ่ะ you deserve love เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่แปลกเลย ไม่แปลกเลยที่คุณจะได้เจอคนที่ดี คนที่คุณเคยนึกว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า คนที่จะอยู่กับฉันไปยันแก่ยันเฒ่าน่ะ ไม่ว่าจะในรูปแบบของความรักหรือจะ ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแบบเป็นเพื่อนกันก็ยังได้เนี่ยคุณจะได้เจอไพ่10ถ้วย นั่นหมายถึงการจะได้มีคนที่ประคับประคองอยู่กันในชีวิตร่วมกันไปนะคะ เขาก็ต้องการความรักที่ดี ส่วนคุณก็กลัวกับความรักครั้งเก่าในรูปแบบเก่า เพราะฉะนั้นสลัดความกลัวออกไป เราจงมั่นอกมั่นใจว่าเราเป็นคนดี จะได้ดึงดูดในสิ่งที่ดีเข้ามา เขาอาจจะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณไหม <laughs> หรืออายุมากกว่า มีความแตกต่าง แต่เป็นคนที่ใจเย็น เขาจะชอบในรูปแบบที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนก็เถอะ คนคนนี้รักที่คุณเป็นคุณ แล้วคุณก็จะต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ พยายามปรับเปลี่ยนจิตใจให้กลับมาเป็นพลังงานบวกนะคะ พลังงานบวกเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเป็นพลังงานลบเมื่อไหร่อ่ะ สิ่งที่ไม่ใช่อ่ะ มันก็จะแทรกเข้ามา แทรกเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเก็บใจเอาไว้ คนที่ดีในอนาคตมีโอกาสที่จะได้เจอ ตอนนี้เราก็แค่มีความสุขกับปัจจุบัน ไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจอะไรกับโชคชะตานะคะ เมื่อถึงเวลาเขาก็จะมาให้เราได้พบได้เห็นนะคะ ทีนี้ลองตั้งคำถามอะไรไว้ในใจก็ได้สัก3ข้อ เดี๋ยวแพนจะเปิดเฉลยไว้รอนะคะ ข้อที่1 ไม่ว่าคุณจะถามว่าอะไร เขาบอกว่าก็ forgiveness ให้อภัย ข้อที่2 success ประสบความสำเร็จ และข้อที่3 it's up to you แล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะคะ ข้อ 1 ให้อภัย ข้อ 2 success ประสบความสำเร็จ ข้อ 3 it's up to you แล้วแต่คุณจะตัดสินใจแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเอาไพ่นางฟ้ามาดูนะ ว่าคนคนนี้พลังงานจะเป็นประมาณไหนนะคะ Codependency คุณจะต้องผ่านความรักที่ไม่โอเคมาก่อน Honeymoon ในวันที่คุณไปเที่ยว วันที่คุณไม่ได้สนใจในเรื่องความรัก หรือคนคนนี้อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกับคุณนะคะ You deserve love คุณเป็นคนดี แล้วก็ love yourself first เนี่ย คุณจะได้กลับมารักตัวเอง หรือคุณรักตัวเองอยู่แล้วเนี่ย คุณจะได้เจอ true love ในอนาคต ตอนที่คุณมาเจอนั้นน่ะ การเงินการงานคุณดีแล้ว ความรักคุณโอเคแล้ว เพราะคุณเป็นคนดีไง คุณจะได้เจอรักแท้นะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้ว วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย